ราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนที่ชอบคลิปบ้านๆหรือยังไม่ได้ไปกดติดตามใน YouTube ก็ฝากหน่อย คลิปชื่อใน YouTube ก็คืออิปิพาเพลินนะจ๊ะ เข้าไปดูคลิปได้แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้หน่อยนะจ๊ะ แล้วก็กดแชร์ด้วยยิ่งดีเป็นพระคุณมากเลย ส่วนใน FB ก็คือ Facebook ก็คือมีรายการอิปิพาเพลินนะ พิมพ์เลยไปเลยก็รายการอิปิพาเพลินก็จะขึ้นเลยก็คือ เป็นลงจะลงมีคลิปลงอาทิตย์ละครั้งก็คือว่างวันอาทิตย์ก็จะมาทำคลิปให้พี่น้องป้องปายสุภูสุคนได้ดูนะ ก็ทำคลิปเฉพาะวันอาทิตย์นะคะ เพราะว่าจันทร์ถึงเสาร์เนี่ยเป็นวันทำงาน ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยก็จะหยุดแล้วก็จะว่าง ถ้าวันไหนไม่ได้ไปซื้อของเช้าหรือจะไปบ่ายเนี่ยก็จะมาทำคลิปให้ดูนะจ๊ะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เป็นกำลังใจของ อีปินี่แหละนะจ๊ะในการทำคลิปต่อๆไป ให้เป็นการต่อยอดเหมือนแบบ ต่อยอดในการทำคลิปแล้วก็ ทำให้มีรายได้อะทำให้มีรายได้ก็คือต้อง1,000 คนติดตามใน YouTube เนาะ ถึงจะมีรายได้เข้ามานะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ ส่วนใน FB ก็ เหมือนกัน แต่ว่าใน FB เนี่ยจะเป็นถ้าถึงจะมีรายได้เข้ามาก็คือต้องเป็น 10,000 คนติดตามนะคะ ถึงจะมีรายได้เข้ามาตรงนี้ก็ฝากพี่น้องฝากความเมตตาอ้อนวอน ฝากความเมตตาอ้อนวอนไปถึงพี่น้องป้องปายสุภูสุคนที่ติดตามอยู่ก็ ฝากญาติๆมาติดตามด้วยหน่อยนะจ๊ะก็กดติดตามก็คือ 10,000 คนถึงจะมีรายได้นะ 10,000 คนแล้วก็ใน YouTube ถึงจะมี 1,000 คนขึ้นไปถึงจะมีรายได้เข้ามานะคะ แล้วก็ แสนคน แสนคนเท่าไหร่แสนคนโล่เงิน แล้วก็1 ล้าน1 ล้าน เอ้ยแสน sub แสนแสน sub โล่เงิน แสนล้าน sub โล่ทองมั้ง อะไรประมาณนี้แหละเดี๋ยวต้องไปศึกษากัน แต่ว่า 1,000 คนอ่ะมันถึงจะเริ่มมีรายได้เข้ามานะคะ ก็ฝากติดตามกันให้หน่อย ตอนนี้ก็ทำ2ช่องทางเนาะมี 1 YouTube แล้วก็ 2 FB ก็มีเพจนะคะ ฝากเข้าไปกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์นะคะ ถ้าชอบนะ ฝากในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องป้องปายสุภูสุคน ฝากร้านคนนี้ตัวดำๆหัวเกรียนๆแต่งตัวบ้านนอกบ้านนอกถ่ายคลิปบ้านๆให้พี่น้องให้ได้ดูอย่างเงี้ยก็ตอนนี้เรากำลังทำโปรโมทคลิปอยู่นะคะ ก็ฝากไปติดตามให้หน่อยนะ แล้วก็จะมาเดี๋ยวตู่ก็จะมาอัปเดตทุกๆอาทิตย์ให้ดูว่าไร่เนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงยังไง ก็คือเรานำเสนอความบ้านๆของเราอะก็คือความบ้านนอกบ้านนอกเพื่อจะทำไร่ทำสวนปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เสนอความเป็นบ้านๆส่วนมีหลายคนบอกว่า ทำคลิปกินให้ดูหน่อย คลิปกิน พี่น้องคลิปกิน ที่แบบ กินอีหยังบ้านๆ จั่งซี้บ่ ตู่กำลังคิดอยู่ว่าสิกินไปแนวใด เพราะว่าตู่เป็นคนที่กินบ่เก่งอะเนาะ ก็เลยเป็นแบบ เลยบ่ได้มาทางนี้ แต่ว่าอาจจะหัด แล้วก็เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่ง อาจจะมีเร็วๆ นี่ล่ะ ก็เดี๋ยวดูก่อนเนาะ ว่าจะเฮ็ดกินไปแนวในทางทิศทางใด เพราะว่าเป็นคนที่มักเฮ็ดแนวกินอยู่นะ ทำกับข้าวเป็นนะคะ แล้วก็ทำซะส่วนมากก็จะเป็นแกล้มมากกว่านะ <laughs> ก็เดี๋ยวมาทำคลิปกินให้ดู เดี๋ยวรอจังหวะว่างๆ ที่แบบอยากทำอะไรกินอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองมากินให้ดูว่า ให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งว่า อีปีกินนี่สิเป็นจั่งใดเนาะ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ ก็เข้าไปติดตามแล้วก็กด Subscribe นะจ๊ะ Subscribe แล้วก็แชร์ ถ้าชอบคลิปไหนก็แชร์ให้ด้วยเนาะ ก็ขอบคุณมากๆ ค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า